ตาเอ้ย
เออ
เสร็จยัง
เก็บบักเขือให้ลูกค้าเนี่ย
เสร็จยัง
ยังเลย
เขามารอแล้วนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกเขาก่อน
ได้หลายยัง
มีละ
โอ้ไหนบ่
เฮ้ มีคู่หนึ่ง ได้กระตาหนึ่งเนี่ย
โอ้
อืม
ได้คู่นึงกับกระตานึง
เออนี่กำลังจะเก็บที่เบิดอยู่แล้วใกล้ที่เบิดแล้วล่ะ
เออ เห็นเขามายืนรออยู่นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลูกค้าเจ้าอ่ะ
ใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แป๊บหนึ่ง
ตากำลังเก็บ
เออ ใกล้แล้วแล้วล่ะ
เออ อืม โอ้
มะเขือมันก็หกคนเนาะ
ดกคือกัน พริกบ่เก็บหรือเดี๋ยวตา
พริกยังบ่เก็บ
เก็บมะเขือติ
จะเพิ่งไปเก็บเถอะ
โอ้ยนะ
มันไง
เอ๊
เก็บทีละอย่าง
มะเขือมะเขือ
เขีย
เอ้ยมะเขือเนาะ ขายดีเนาะตาเนาะ
ขายดีแล้ว
เออโอ้อันนี้คือบ่เก็บเนี่ย
โอ้ย ข่อยไม่ได้ขายดีดอกข่อยขายไปเขีย
อืม
ขายดีแล้วมันโขม
เนี่ย ปาด
ขายไปเขียมันแซ่บ
เก็บมะเขือ โอ้ ตาเก็บมะเขือ
เห็นบ่เพิ่น
เก็บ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 
เห็นแล้วเจ๊
โอ
เนี่ย้
หลายแท้
อืม
เอาไปไว้บ่นั่นน่ะ
ไหนเนี่ย ไป
ไปไว้บ่ไป
ไป
เฮ้
อืม
ย
ไปละ
ปาด
เอาเด้อ
อีตานี่มันขยันเอาแทว่าเนาะ
โอ้
คันคันว่าจะได้เงินแล้วเออขยันวะติ
เอาเงินเนาะ
อู้
โอ้
ว่าจะได้เงินแล้วไว้
ไหนมันอยู่พอแรงด้วย
เออ เก็บไปแล้วเพื่อนๆเอ้ย ไปเอาไปชั่งดูลูกค้ารออยู่
อะไรที่ไม่ไปด้วย
เอ้ย ลูกค้ารออยู่ลูกค้ารออยู่จ้า อันนี้ก็มะตูมแขกจ้าเพื่อนๆมะตูมแขก งามงามจ้า สงสัยตาไม่เก็บมาเนี่ยมะตูมแขกนี่ ยอดกำลังจิ้มเลยดู มะตูมแขกจ้า มะตูมแขกวันนี้ไม่เอาเอาแต่มะเขือ เอาแต่มะเขือจ้า ตูมแขก